โอเคนะครับ ก็มาดูตอนนี้นะฮะก็จะสอนข้อ 421 422 นะที่ครูให้ได้ทำการบ้านไปแล้ว นะครับ เอาเราลองมาดูกันนะ 421 เขาบอกว่าถ้าเอาตัวนี้ครับไปเผาครับไปเผาจนน้ำหายไปจะเหลือแค่ตัวนี้ ไปเผาจนน้ำหายไปจะเหลือแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ โดยการทดลองเริ่มแรกมีน้ำอยู่ 10 เผาครั้งแรกไม่รู้ว่าจะเหลือน้ำอยู่เท่าไหร่ นะครับ แต่เผาครั้งสุดท้ายเนี่ยมันหายไปหมดเลย นะครับโอเคมาดูการเผาครั้งแรกครับ บวกทุกอย่างเลย เริ่มแรกมีสารอยู่เท่านี้ครับ เผาครั้งแรกสารหายไปอยู่เท่ากับ 0.54 กรัมนะครับ เผาครั้งที่ 2 ครับ สารหายไป อยู่ที่ อันนี้คือ 32 0.36 กรัมนะครับ 0.36 กรัม นะครับ ดังนั้นน้ำหายไปรวมทั้งสิ้น 0.9 กรัมนะครับ 0.9 กรัม ดังนั้นก็ต้องมาคิดว่าน้ำหนักของตัวนี้ที่ใช้ในการทดลองนี้หนักกี่กรัม ตอบไปแล้วครับผม 0.90 กรัมนะครับ ไม่ได้คิดอะไรวะเนี่ย นะครับ นั่นคือของน้ำ แต่ยังไม่ได้รู้ของสาร ว้ายครูผิดนะครับ 0.90 นั่นคือของน้ำนะครับ ของน้ำอย่างเดียว 0.9 นะครับ แต่ของตัวนี้เรายังไม่รู้เลยครับ เราต้องคำนวณหานะครับ นะครับ เนาะ ตั้งสมการลบกันได้ไหมครูไม่ได้นะครับ ข้อนี้ก็ต้องมาคิดนะครับ ก็คือถ้า 10 น้ำก็คือ 10 น้ำก็คือเท่ากับ 180 เนี่ย มันคิดเป็น 0.90 กรัมเว้ย ดังนั้นตัวนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ 23 บวก 23 บวก 12 บวก 48 อันนี้เป็น 60 60 บวกกับ 46 ก็เป็น 106 เว้ย 106 เนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น 106 คูณ 0.9 หารด้วย 180 ก็คือเลขกัน106 คูณ 0.9 หารด้วย 180 นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็น 0.53 กรัม นะ ดังนั้นสารตัวด้านหน้าคือ 0.53 กรัมนะครับ อันนี้คือเทียบได้เลยนะลูก อันนี้คือมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลนะจ๊ะ เทียบออกมาเป็นกรัม ดังนั้นกรัม 2 ตัวนี้บวกกันได้เท่ากับ 1.43 ครับ ตอบข้อที่ 4 เลยนะครับ แล้วมาดูครับ น้ำที่หายไปในครั้งแรกครับ มันจะเหลือเป็นกี่ n นะครับลูก เด็กๆก็ต้องเทียบครับ 0.9 นะครับ นั่นคือ 10n นะครับ 10 นำหน้าเนาะ 10 นำหน้า ถ้า 0.54 นะครับ มันจะคิดเป็นเท่าไหร่นะครับ 0.54 คูณ 10 หารด้วย 9 นะครับ ก็เป็น 5.4 หารด้วย 0.9 ตัดได้ 6 ครับผม แสดงว่าน้ำมันหายไป 6 เนาะ มันก็จะเหลือแค่เลข 4 นะครับ ตอบไปเลยตอบข้อที่ 2 นะครับ ตอบข้อที่ 2 ไม่ได้คิดอะไรยากนะครับ ถ้าเด็กๆจับโมลถูกทุกอย่างก็จะง่าย ถ้าจับถูกทุกอย่างก็ง่าย จับไม่ถูกทุกอย่างก็จะยากนะครับ เอามาดูข้อ 423 ครับ เมื่อรีดิวออกไซด์ของโลหะ M ปริมาณ 3.6 กรัม ก็คือโลหะ ออกไซด์โลหะ M เอามา 3.6 กรัม โดยการเติมไฮโดรเจนเข้าไปนะครับ ก็จะได้ M ล้วนๆคือ 3.2 นะครับ ดังนั้น 0.4 นั่นคือของออกซิเจนครับ เขาให้หาสูตรอย่างง่าย ง่ายจังเลยฮะ คราวนี้ก็มา M ครับ M กับ O หนูชื่อ M แล้วก็หนูชื่อ O นะครับ 3.2 แล้วก็ 0.4 ครับ อันนี้หารด้วย 16 แล้วก็อันนี้หารด้วยเท่ากับ 60 นะครับ ที่เขากำหนดมาให้ เอ้ย 64 นะจ๊ะ 64 นะครับ ที่เขากำหนดมาให้นะ 0.3.2 หาร 64 ไม่อยากใช้เครื่องคิดเลขเลย 0.5 คูณ 10 กำลังลบ 1 ก็เป็น 0.05 อันนี้ตัดเป็น 0.25 คูณ 10 กำลังลบ 1 อันนี้ครับ 0.25 0.025 อันนี้ตัดเอามาได้เป็นเลข 0.025 หาร กดเครื่องคิดเลขเด้อ อันนี้คือหารปากเปล่าเลยนะ ตัดออกมาได้เลข2ต่อ1นะครับ ดังนั้น M 2 ตัว O ตัวหนึ่งจ้ะ ต่อไปคือข้อที่3นะครับ ไม่มีอะไรเลย 424 ครับผม สาร A ประกอบด้วยคาร์บอนร้อยละ 77.9 ไฮโดรเจนเท่ากับ 11.7 ที่เหลือเป็นออกซิเจน ข้อนี้ไม่อยากจะทำเลยนะครับ ถึงตรงนี้ก่อน เขาบอกว่าสาร A 1 โมเลกุลมีปริมาตรเท่ากับเท่านี้ 1 โมเลกุลนะ เราจะต้องหาเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลนะครับ มันจะมีปริมาตรเท่าไหร่นะ แล้วก็มาค่อยหาตัวนี้ เราจะได้รู้มวลโมเลกุลของมันนะครับ ว่ามวลโมเลกุลของมันจริงๆคือเท่าไหร่ แล้วเด็กๆก็ดำเนินการหาสูตรอย่างง่ายก่อน สูตรอย่างง่ายก็คือใช้หาเป็นเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์กลายเป็นกรัมได้เลยนะครับ คราวนี้ก็จัดการซะ แล้วดูก่อน อันไหนที่มันเป็นสูตร 2 เท่า 3 เท่าของกันและกันไหม ไม่มีเลยนะครับ ข้อนี้ไม่มี ข้อนี้ไม่มีเลยนะ สังเกตจากออกซิเจนเนาะ ออกซิเจนเนี่ยมันเป็นเลข1นะครับ เป็นเลข1หมดเลยนะครับ ตัวนี้ที่เขาให้มาทุกตัวเป็นสูตรอย่างง่ายหมดเลยนะครับ เด็กๆมาวิเคราะห์ตัวด้านหลังดีกว่า เด็กๆไปวิเคราะห์อย่างนี้ลูกนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้1โมเลกุลมีค่าเท่ากับ 2.88 คูณ 10 กำลังลบ2นะครับ นี่คือ1โมเลกุลนะ 1โมเลกุลมีค่าเท่ากับ 2.88 คูณ 10 กำลังลบ2 แต่เราต้องการอยู่ที่ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลนะครับ โมเลกุลก็จะมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 คูณด้วย 2.88 คูณ 10 กำลังลบ 22 นะครับ นี่คือหน่วยของลูกบาศก์เซนติเมตรนะ ทีนี้เด็กๆก็ต้องไปเทียบต่อว่ามันมีค่า 0.89 กรัมต่อ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อันนี้มันจะมีกี่กรัมในเมื่อ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรมีเท่ากับ 0.89 กรัมนะครับ ก็เอา 0.89 ไปคูณฝั่งนี้แล้วก็หารด้วยเลข 1 ครับ คำตอบมันก็จะอยู่ที่ อันนี้ก็จะตัดกัน เหลือกำลัง 1 นะครับ มันจะเหลืออยู่ที่ 6.02 คูณ 10 กำลัง 1 2.88 นะครับ แล้วก็คูณ 0.89 นะครับ ก็จะออกมาเป็นหน่วยกรัมต่อ 1 โมลนะ ทำไมถึงเป็น 1 โมลได้ครับครู เพราะว่าครูเอา 6.02 มาจับตัวนี้ก็สามารถเทียบได้เป็น 1 โมลได้เลยนะครับ คราวนี้หาออกมาแล้วก็จะได้คำตอบเป็น 154 กรัมต่อโมลนะ คือมวลโมเลกุลของสารเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 154 ซึ่งข้อนี้ก็จะทำออกมาแล้วมันก็จะตรงกับ choice ข้อที่ 2 นะครับ หนูจะคิดส่วนแรกก็จะได้คำตอบ choice ข้อที่ 2 หนูจะคิดส่วนที่ 2 หนูก็จะได้คำตอบ choice ข้อที่ 2 เหมือนเดิม เหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ แทบไม่มีความแตกต่างใดๆนะครับ ใส่เกลือไหมเนี่ย
ใส่ชิมดู มันจะบุกโดนอ่ะ แต่ละเม็ด ผมแกะเม็ดออกก็แม่งทีหลังซื้อบอกว่าอุ้ยเม็ดเลย อร่อย
สุดๆ เอากระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วเลย แผ่น กระดาษอะไรนะ ทั้งขมทั้งเปรี้ยว 425 ฮะ สารประกอบ x 3 O 4 ประกอบด้วย x ถ้าสารประกอบของคลอไรด์ของ x คือเขาต้องการอะไรวะ อ๋อ มาเขาให้หามวลโมเลกุลของ x ก่อน นะครับ เพราะว่ามวลโมเลกุลของคลอรีนเรารู้แล้วแหละ มวลโมเลกุลของ x ฮะ เด็กๆคิดงี้ลูก O 4 ตัวคือ 64 ครับ คิดเป็น 27.97 ถ้า 72.03 คิดเป็นเท่าไหร่นะ ก็จะกลายเป็น คิดเป็น 27.97 นะครับ ถ้าคิดเป็น 72.03 จะคิดเป็นเท่าไหร่ ก็จะเอา 64 คูณ 72.03 หารด้วย 29.97 64 คูณ 70 เท่าไหร่ 72.03 72.03 เท่ากับหารด้วย 27.97 ก็ได้ 164.8 ได้ 164.8 164.8 นะครับ 164.8 คือ x 3 ตัว ถ้า x ตัวเดียวก็จะคิดเป็นเท่ากับ หาร 3 55 นะครับ ดังนั้นมวลโมเลกุลของ x เท่ากับ 55 x ตัวเดียวคือ 55 ครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเอา x มาเจอแบบนี้ ถ้าเอา x เท่ากับ 2.75 กรัม มาเจอกับคลอรีนนะครับ 35.5 3.55 อันนี้หารด้วย 35.5 แล้วก็อันนี้หารด้วย 55 นะครับ ตอนนี้ก็จะเกิดตัดได้ 0.1 นะครับ อันนี้ 2.75 หารด้วย 55 เท่ากับ 0.05 นะครับ 0.05 นะครับ เวลาหารออกมาก็เอา 0.05 หาร ตัดออกมาก็จะได้ x เป็น 1 นะครับ ได้ตัวนี้เป็น 2 ดังนั้นตัวนี้ก็จะเจอเป็น XCl 2 นะครับ ในข้อ 425 นะครับ ดังนั้นในหน้านี้นะครับ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้รู้ว่าเวลาที่ครูคิดเนี่ยครูจะเอามาเป็น โมลเป็นโมลเป็นโมลเป็นโมลมาเจอกันนะครับ ก็คือเวลาจะคิดก็จะคิดเทียบโมลเทียบโมลเอา ไม่ใช้สูตรอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นเด็กๆนะลูก พยายามทำความเข้าใจกับโมลและทำความเข้าใจกับวิธีการคิดของครูทีละข้อนะครับ ถ้าเมื่อเด็กๆทำความเข้าใจดีแล้ว เด็กๆก็จะค้นพบอะไรหลายๆอย่างมากมาย จนวันหนึ่งเด็กๆก็จะไม่มีความเครียดในการเรียนเคมีเลยนะครับ เพราะว่า ทำได้หมดทุกข้อแล้วครับนะ ดังนั้นข้อ 426 427 นะครับครูขออ่านโจทย์ก่อน 426 มีมวลโมเลกุล 64 มันสีง่ายแท้ ประกอบด้วย S และ O อย่างละเท่ากัน โดยมวล ถ้าสาร A 16 กรัม มีจำนวนอนุภาคเท่ากับสาร B 19 กรัม สาร B ควรเป็นสารอะไร อ๋อ ดูดีๆเด้อ นี่ฮะ 16 กรัมนะครับ 16 กรัม คิดเป็นกี่โมลนะ ก็เป็น 1 1/4 โมลถูกไหมครับ หรือ 0.25 โมลถูกไหม 0.25 โมล จะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ B 19 กรัม คือ ถ้า A เนี่ย A จะเท่ากับ B ได้ก็ต่อเมื่อโมลเท่ากัน ถ้าโมลเท่ากันนะครับ เด็กๆก็ไปคิด ดังนั้น B เนี่ย 19 กรัม มันก็จะคิดเป็น 0.25 โมลนะครับ 19 กรัมคิดเป็น 0.25 โมล ดังนั้น 1 โมลก็จะคิดเป็นเท่ากับ 19 คูณ 4 9 4 3 6 ใส่ 6 ทด 3 4 1 76 ครับ ไปดูช้อยข้อไหนที่มีคำตอบเป็น 76 นะครับ เป็น 76 ข้อนี้ก็ตอบได้ทันทีคือตอบข้อที่ 2 นะครับ ไม่ได้คิดอะไรเลยตอบข้อที่ 2 แบบโกโก้หรูๆแหล่ๆไปเลยนะครับ โอเค ต่อไปฮะ เด็กๆก็ไปดูข้อต่อไปโอ้ สารประกอบคลอไรด์ X มวลอะตอมเท่ากับ105 115 จำนวนเท่านี้ทำปฏิกิริยากับ AgNO3 มากเกินพอเกิดตะกอนสีขาว ตะกอนสีขาวที่เกิดขึ้น คือ AgCl นะครับ AgCl นะจ๊ะ อ้าว ข้อนี้นะครับก็จะวัดกันในการเขียนสมการ ว่าเด็กๆจะเขียนสมการได้ไหมนะครับ เด็กๆก็ไม่รู้อีกว่าสารประกอบคลอไรด์ของ X เนี่ยมันคือ XCl ห้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่ารู้แค่ว่าตะกอนสีขาวที่เกิดขึ้นคือ AgCl นะครับ แล้วก็ NO3 ตัวนี้ก็วิ่งไปจับกับ X แทนนะครับ เด็กๆก็สืบเอาว่าสืบว่า Cl อยู่ในสูตรนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ มวลอะตอมของ Ag ที่เขาให้มานะ มวลอะตอมของ Ag นะครับข้อนี้มันมีข้อบกพร่องคือต้องให้ Ag มาด้วย Ag เท่ากับ 108 นะครับ ดังนั้น ตอนนี้ก็จะให้การบ้านนะฮะ การบ้านคิดข้อนี้เองครับ คิดข้อนี้เองนะครับ คิดข้อนี้เองเนาะ ข้อต่อไปนะครับยังไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าเราจะต้องเรียนในเรื่องของ แก๊สก่อนข้ามอันนี้คือข้ามนะครับ ข้อต่อไปให้ทำโอ้มันต้องคิดกฎเบสด้วยนะ มันจะต้องเรียนกฎเบสนะครับซึ่งเด็กม.4 ไม่เคยได้เรียนด้วย ไม่เคยเรียนพร้อมขอข้ามให้เด็กม.4 นะแต่พี่ม.6 ห้ามข้ามครับเดี๋ยวจะเฉลยให้พี่ม.6 เนาะในตอนหน้านะครับส่วน น้องม.4 ก็ฟังเฉลยกับพี่ม.6 ไปพลางๆนะจ๊ะ การบ้านนะครับอันนี้ก็ทำการบ้านเหมือนกัน การบ้านตอนนี้ก็การบ้านนะครับการบ้านนะครับ การบ้าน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  อ้าวข้อนี้เอามาทำไมเนี่ย เอามาทำไมวะ เอามาก็ได้เพราะว่าเราเรียนเรื่องนั้นแล้วเนาะ เรื่อง สมบัติ colligative นะครับดังนั้นข้อนี้การบ้านจะถึงข้อ432นะครับดังนั้นตอนนี้เรียนจบนะเด็กๆก็พยายามทำสรุปเนี่ยนะครับถ้าสงสัยข้อไหนก็ทักมาถามครูแล้วกันแล้วก็เขียนวิธีทำตัวเองเข้ามาถามด้วยนะครูจะได้เช็คจากวิธีทำนะครับดังนั้นเดี๋ยวเจอกัน